ทุกคนคงรู้จักข้าวผัดกะเพราดี แล้วอาจจะเคยทานเหลือกันใช่ไหม ทราบไหมว่าการที่ทานข้าวเหลือแค่หนึ่งช้อน และเหลือน้ำก้นแก้ว คุณคนเดียวอาจจะดูไม่มาก แต่ถ้าคิดเป็นคนไทยทั้งประเทศ จะทำให้เกิดขยะถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัน สูญเสียน้ำเปล่าไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านลิตร นอกจากนี้ยังสูญเสียพลังงานเชื้อเพลิงอีก สี่พันแปดร้อย ลิตร พลังงานไฟฟ้าอีก เก้าหมื่น กิโลวัตต์ และก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง หนึ่งพันสามร้อย ตัน อันเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน ส่งผลให้เกิดมหันตภัยต่างๆ ที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น อากาศร้อนจัด หนาวจัด แผ่นดินไหว สึนามิ และน้ำท่วม เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแค่ข้าวหนึ่งช้อนกับน้ำอีกก้นแก้ว จะทำให้สูญเสียมากมายขนาดไหน คงไม่ต้องรอให้เวลาเหล่านั้นมาถึงคุณนะครับเรามาทานข้าวและดื่มน้ำให้หมดกันเถอะครับ
Donje agava undule nubrusta wo Nuwasa doni kinda Upinganario Latava neno wo Gashine obla.